เจอ
Eh, ça va, les fruits qui arrivent, hein.
พี่น้องหวัดดีค่ะ ลูกพี่มาแล้ว <laughs> บอกว่าตอนที่เรามานะมันมันแห้งเนาะจ้ะ เนาะ
Ça va se capter, hein. Il est pas
มันแห้งพี่น้อง ตอนนี้ก็คือมันออกดอกแล้วก็ออกลูกแล้วเนาะ อันนี้เป็นมะพริกใหญ่เนาะจ้า นี่ก้อน
Ouais, ouais. Il y en a plein, là, là, là.
โอ้ย
Il va venir, hein.
มะพริกใหญ่ ตอนนี้เรามาถึงฝรั่งเศสหนึ่งเดือน
Il y a moi, il y a plein ici.
อุ้ยอุ้ยตัวเองภูมิใจหลายเพิ่นว่าได้เมียขยันจ้ะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงฝรั่งเศสหนึ่งเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแต่ว่าบ่ค่อยสิได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะ เพราะว่าไม่มีไม้เซลฟี่ หนึ่งไม่มีไม้เซลฟี่เพราะไม้เซลฟี่ที่ไว้เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ สองก็คือขาตั้งและบ่มีอันอันยืดนะพี่น้อง หาตาหาเห็นเนาะจ้ะเนาะ แบบเก็บเก็บคักโพดนะนะ ก็เลยต่อไปนี้ก็จะเริ่มถ่ายคลิปลงนะจ๊ะเนาะกะสีถ่ายคลิปพักในสวนนี่แหละพี่น้องแล้วก็เวลาไปเที่ยวกะสิถ่ายลงเนาะจ้ะ เพราะว่าเราอยากบันทึกความทรงจำไว้ว่า ปีนี้เราปลูกอะไรสวยไหมอะไรอย่างประมาณนี้จ้ะพี่น้องกะทั้งอยากให้หมู่เบิ่งแน่แล้วก็ทั้งอยากเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมสวนนำกันเลยจ้า
Allez, c'est pas belle.
อันนี้พ่อบ้านห้องมาเบิ่งมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือเราปลูกเดือนหนึ่งเด้พี่น้องมะเขือเทศนี่น่าจะปลูกทีหลังเด้เพราะว่าหาต้นไม่ได้เนาะจ้ะก็จะประมาณหลังประมาณสี่ห้าวันจ้ะพี่น้องเพราะว่าหาต้นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะนี่ แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มออกลูกแล้ว นี่พี่น้อง คือเรามาช้าเกินไปน่ะ อันพันธุ์มะเขือเทศมันก็เลยแบบว่ามันเบิดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มันเหลือแต่ว่ามันแก่ที่มันเหลือเขาเลือกอะนะ ก็เลยเอามาลองเบิงสามต้นเนาะจ้ะเนาะ ลองเบิงสามต้นว่าสิได้กินบ่พี่น้อง กะเริ่มแล้วเนาะ เริ่มออก เริ่มออกลูกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ มันเริ่มออกลูกแล้ว จากเราที่อยู่โคกหนองนาเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่โคกหนองนา <laughs> โคกหนองนาอยู่ฝรั่งเศสจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นข้างหัวเนาะจ้ะ เป็นเป็นข้างบ้านเนาะจ้ะเนาะนี่ โอ้อีพอกระเสือบ่ใส่จ้ะ <laughs> มันเป็นข้างบ้านเนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็ปลูกไว้รอบ รอบที่แล้วก็บ่ฮู้ว่ามันออกได้จังใดพี่น้อง มันเหลือออกได้จังใดเนาะ กะงงๆอยู่จ้ะ งงๆอยู่ อันนี้เป็นสวนปลูกหนึ่งเดือนแล้ว เดือนหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักฟังพุ่นเนาะจ้ะ นี่ เพราะว่ากำลังจะเก็บผักไปผัดเนาะจ้ะเนาะ เป็นคะน้าเนาะจ้ะ คะน้าที่เราเอามาเม็ดมาจากเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่เมื่อนี้นะขอเก็บคะน้าก่อนจ้า ที่แบบว่า กรอบสุดๆ กรอบสุดๆ นี่พี่น้อง แต่ว่าวันนี้เราจะเอาออกนะจ๊ะเนาะ เราจะเอาออก ไอ้ที่ต้นมันเล็กๆน่ะ จะเอาไปผัดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ข่อยจะหว่านผักหอมเนาะจ๊ะเนาะ เราจะหว่านหอมเนาะจ้ะ มันก็มีต้นอ้วนๆน่ะพี่น้อง ก็เลยว่าเมื่อนี้สิมาเก็บเนาะจ๊ะเนาะ เก็บให้เรียบร้อย มันก็จะได้เหลือเฉพาะต้นที่ มัน ใหญ่เนาะจ๊ะเนาะ เอาเฉพาะต้นที่มันจ่อยๆนะพี่น้องนี่แบบนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเก็บคะน้านำกันเนาะจ้ะ มันจะต้นประมาณนี้ นี่ พี่น้องเอาก็เก็บเอาเนาะจ้ะ เอาเก็บไปผัด นี่จ้าพี่น้อง อันนี้เป็นคะน้าเนาะจ้ะคะน้าเล็กๆ ที่เราเอาจากตรงนี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็สิปล่อยให้พวกนี้ใหญ่เนาะจ้ะ รดน้ำน้ำที่เรา รดเราจะเปิดไว้อย่างนี้เนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่า มันเย็น มันเย็นนะพี่น้อง มันเย็นแล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นสิเปิดน้ำตากแดดนะนี่นะจ๊ะเนาะ แล้วก็สิได้น้ำโพดแบบ สบายสบายเลยพี่น้อง เราจะลดผัก แค่ตอนเช้านะจ๊ะ ตอนเย็นจะไม่ลดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแลงข่อยสิบ่ฮดผักเด้อพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นให้ฮดเฉพาะตอนเช้าจ้า นี่ เราก็ อยู่แบบสบายๆนะจ๊ะเนาะ อยู่เมืองนอกแต่หูจักปลูก หั่นปลูกนี่มันก็ได้กินจ้ะพี่น้อง ก็คืออยู่เมืองไทยเฮานั่นล่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นสลัดเนาะจ๊ะเนาะ นี่ สลัดที่ปลูกไว้ตอนนี้อายุ อายุหนึ่งเดือนแล้วเนาะ นี่พี่น้องให้เบิ่งสลัดเนี่ยสะออนคักจ้ะ สะออนคัก นี่เป็นสลัดอายุหนึ่งเดือน ก็คือใบใหญ่มาก นี่ ซ้ำ ฝ่ามือข่อยพูละพี่น้องใบหนึ่งใบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้เป็น อันนี้แบบว่าภูมิใจนำเสนอมาก เป็นสลัดเนาะจ้ะ วันนี้น่าจะ ถ้าวันที่สิบเก้าก็ปลูกได้ยี่สิบเก้าวันเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้องนับมือเลย นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นหอมหอมที่มาจากเมืองไทยจ้ะพี่น้อง ก็เริ่มเริ่มสิเก็บกินได้แล้วเนาะ นี่ หอมคนก็เริ่มสิเก็บกินได้แล้ว คือจะเอาไว้วันอาทิตย์เนาะจ้ะ เพราะว่าวันอาทิตย์นี่สิห่อเมียงพี่น้อง อืม มีโครงการสิห่อเมียงเสียเอาใบนี่แหละ เอาใบสลัดเท่านี้แหละ แล้วก็มีใบเมียงเอามาจากเมืองไทยอยู่เนาะจ้ะ นี่พี่น้อง อันนี้คือภูมิใจนำเสนอคักจ้ะ <laughs> ภูมิใจนำเสนอคักพี่น้อง มานี่ก็เป็นผักเสริมที่มันมีอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ เป็นผักเสริมที่มีอยู่แล้วเราก็จะมาหว่านหอมแซมเนาะจ้า อันนี้เป็น สลัดที่ปลูกรุ่นที่สองจ้ะ รุ่นที่สองนี่ รุ่นแรกเราปลูกแค่สิบห้า สิบห้า สิบห้าต้นเนาะจ้ะ อันนี้เป็นสลัดเนาะจ้ะ สิบห้าต้น พอรุ่นที่สองนี่เราปลูกอยู่ยี่สิบเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวสุดท้ายให้เบิ้งมือไหม นี่ ส่วนบริเวณตรงผักหอมเราก็จะเอา เอ่อ อันนี้ผักอีตู้ผักอีตู้ว่านจากบ้านเฮาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมือไม่สิท้ายให้เบิ้งเนาะจ้ะ มันสิเหิงโพด นี่ข่อยก็จะแซมผักอีตู้ไว้เนาะจ้ะนี่ พี่น้องนี่ผักอีตู้จ้ะ มันอยู่ที่หัวเราเลยพี่น้อง แต่เฮาหูจักปลูกเฮาก็มีกินเนาะจ้ะเนาะ นี่ข่อยก็สินี่แหละฮดผักคะน้าเนาะจ้ะบัดนี้ อันนี้เป็นคะน้าที่เราเอา เอาออกตะกี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้ก็มีอยู่สิบห้าต้น เป็นสลัดเนาะจ้ะก็ยังบ่ได้กินจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่ฮอดสามสิบมื้อมันยังบ่ฮอด ที่จริงคะน้ามันจะเก็บได้ประมาณยี่สิบห้า เอ่อสี่สิบห้าวันเนาะจ้ะเนาะที่เบิ่งในอินเทอร์เน็ตแต่เพิ่นมาเก็บได้สี่สิบห้ามื้อจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นปลูกใหม่ ปลูกใหม่ อันใหญ่อันนั้นคือรุ่นก่อนสิบห้า อัน อันใหญ่ รุ่นก่อนสิบห้า อันเล็กรุ่นก่อนมีอยู่ เออ รุ่นตามหลังนี่มีอยู่ยี่สิบนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมือใหม่สิถ่ายให้เบิ่งจ้า นี่ อันนี้ก็เป็นแปลงฝั่งทิศตะวันออกนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวขอไปหดผักให้แล้วก่อนจ้า ไม่ เปิดน้ำตากแดดไว้จ้ะพี่น้อง เราก็จะเปิดน้ำตากไว้นะจ๊ะเนาะ ให้มันร้อน เสร็จเรียบร้อยจ้า เราก็จะเก็บเก้าอี้ไปด้วย นี่พี่น้อง พอเราลดเสร็จเราก็จะเปิดน้ำตากไว้แบบนี้เนาะก็สิตาก เปิดน้ำตากแดดไว้พี่น้อง เพราะว่ามันมีสารมีอย่างเนาะแล้วมันมันกับมีอันพวกคลอรีนแนวนี้นะพี่น้องคอยจะจะตักโคตรเนาะจะจะจะบ่เปิดสายยาง นี่ข้างหน้าก็แซ่ไว้อยู่พี่น้อง เพราะว่ามันอยากเหี่ยว นี่มาให้ดูมาให้ดูความ ที่เราลดแล้วเราใช้บัวเนาะ ใช้บัวแล้วก็ลดแบบ แรงมาก เดี๋ยวให้เบิ้งพี่น้องกรอบประกอบเบิ้งเอา เนี่ย โดนน้ำยังหักนะ นี่พี่น้อง โดนน้ำจ้ะ โดนน้ำเลยมันเลยหัก เพราะว่ามัน ไอ้สลัดยังบ่ฮอดปีเนาะจ้ะเนาะ เออสลัดยังบ่ฮอดเดือนเต็ม เพราะว่าปกตินะสลัดมันจะเก็บได้อยู่สี่สิบห้าวันถึงจะเก็บกินได้เนาะ อันนี้มันยังอ่อนอยู่จ้ะก็เลย ก็เลยบ่ได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องเดี๋ยว เข้าเฮือนก่อนจ้า บ๊ายบายเพราะว่ามันแดดแล้วเนาะพี่น้องมันแดดแล้ว ก็สิเข้าไป เฮ็ดกับข้าวต่อจ้า